โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 เป็นวันพยาบาลแห่งชาติ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่า ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการแพทย์ไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ทศพร สิริโสภิตกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช พร้อมด้วยคุณสมหวังโรจนะ รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลคณะพยาบาล จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า ได้แก่จัดถวายราชสดุดี ตรวจสุขภาพ และถวายความรู้พระสงฆ์ รวมถึงทำบุญเลี้ยงเพลพระสงฆ์ ณ วัดเสาธงทอง ตำบลท่าหิน อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี นะครับ นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV ออนไลน์ บริหารงานโดย ดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้ว ถ่ายภาพ ไพรัตน์ทองแก้ว บรรณาธิการข่าว รายงาน